เรื่องต่อมาครับกรณีที่มีการ ลอบยิงทหาร เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา ปรากฏว่าทางตำรวจก็มีการตรวจสอบเรื่องนี้ ก็พบว่า จากข้อมูลที่ผมได้รับเนี่ย พบว่าน่าจะเป็นการ์ดของคปท.ซึ่งเรื่องนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าการชุมนุมของกลุ่ม นายสุเทพกับพวกไม่ว่ากกปส คปท.ก็เป็นการชุมนุมที่มีอาวุธ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางตำรวจเอง ก็จ่อขอหมายศาลค้นคปท.เรื่องอาวุธ พรรคเพื่อไทยนะครับร้องเรียนจากประชาชนโดยเฉพาะประชาชนที่บริสุทธิ์นะครับที่เขาเดินทางในกรุงเทพที่การชุมนุมไม่ว่าย่านสวนลุมก็ดีย่านของคปท.ที่ชุมนุมอยู่ก็ดี เขาอยากให้ มีการตรวจสอบ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนสร้างความมั่นใจให้กับ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รวมทั้งผู้ที่เดินทาง ผมจึงขอเรียกร้องไปยังศรส.ครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารที่ดูแลความมั่นคงขอให้มีการ ตรวจค้นกลุ่มผู้ชุมนุม โดยเฉพาะการ์ด ที่ตั้งบังเกอร์ เอาง่ายเหมือน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังไงอย่างนั้นเหมือน คือวันนี้เมืองไทยนะครับกำลังเหมือนกันย้อนยุคไปเหมือนอิรักสมัยก่อน ขอให้ตรวจสอบนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชน ว่ากลุ่มการ์ดเหล่านี้มีอาวุธ โดยขอให้ตรวจสอบอย่างจริงจังนะครับและเริ่มดำเนินการในอาทิตย์นี้ ทั้งที่สวนลุมของกลุ่มกกปส.รวมทั้งทุกพื้นที่ ที่คปท.อยู่ด้วยนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นผมว่าสถานการณ์ขนาดทหารยังถูกยิง และถามว่าประชาชนคนไทยเนี่ยที่เขาเดินทางไปในพื้นที่ระหว่างที่มีการชุมนุมเนี่ย เขาจะมั่นใจอย่างไรล่ะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะเรียกร้องให้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้เพื่อความปลอดภัยของประชาชน สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ